Happy days, the boys and the girls. I hope you are in good health every day. Did you do your homework yesterday? Are you ready? Student ทำการบ้านที่ teacher มอบหมายให้เมื่อวานนี้เรียบร้อยหรือยังคะ ถ้า student ทำเรียบร้อยแล้วให้ student send to the teacher นะคะ The teacher check the homework for student every day. Today is Tuesday, the twenty-seventh of July two thousand twenty-one. We are learning Thai language grade three. The topic, story reading การอ่านเรื่อง Student คะ Student open the books. วรรณคดีและวรรณกรรม ภาษาไทยเกรด three. The page number thirty-eight. Okay, let's go. Teacher จะทำเป็นเส้นให้ student อ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เป็นการแบ่งวรรคตอน one two three เต่ากับกระต่าย เต่าตัวลายเดินย้ายโครงเครง กระต่ายฮัมเพลงเดินสวนทางมา ให้นึกขำขันเจ้าเต่าท้องนา เชื่องช้าดังกับปลิง มันจึงเปรยแกมเย้ยท้าทาย แข่งความไวกันไหมเจ้าปลิง เจ้านั้นชักช้าน่าเบื่อเสียจริง ต่อให้วิ่งไปก่อน เพราะทะนงในตัวเกินไป จึงล้มเอนกายพิงไม้พักผ่อน สายลมโชยหวิวไหวชัยชร กระต่ายเจ้าจึงนอนหลับปุ๋ยเย็นใจ กระต่ายทะนงลุ่มหลงลืมตน ตื่นมาจนอาทิตย์ลาไป รีบลุกผุนผันดั้นด้นพรึกไพร แต่ช้าไปแล้วสิ Student คะ Student ฝึกอ่าน reading นะคะ เต่ากับกระต่าย ฝึกแล้ว Student writing นะคะ Homework today reading and writing อ่านเรื่องเต่ากับกระต่าย แล้วเด็กๆเขียน ลงในสมุด Write in your notebook นะคะ เมื่อเขียนเรียบร้อยแล้ว student สามารถวาดภาพประกอบได้นะคะ แล้ว send the teacher การเขียนในครั้งนี้ในวันนี้ student จะให้เขียนครึ่งบรรทัดนะคะ เขียนครึ่งบรรทัดตัวบรรจงครึ่งบรรทัด แล้ว send the teacher นะคะ เดี๋ยว teacher จะ send เป็นวิดีโอคลิป about เพลงเต่ากับกระต่ายนะคะ ซึ่งเป็นบทแบบนี้เด็กๆจะได้มีความสุขในการเรียนรู้ โอเค see you.